สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ ต้อนรับสู่ช่อง BT Phatalui และตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วง บี ที มาแนะนำนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน สโตร์ iOS ไปเป็น สโตร์ ของต่างประเทศนั่นเอง หลายคนเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไม่เป็นหรือว่าเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะมาแนะนำกันนะฮะ ซึ่งการเปลี่ยนเป็นสโตร์ของต่างประเทศเนี่ย ข้อดีของมันก็คือจะทำให้เราสามารถโหลดเกมต่างๆ หรือว่าแอปต่างๆ ที่ไม่ได้เปิดให้โหลดอยู่บนสโตร์ไทยเรานั่นเองอ่าเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนดีกว่านะครับว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ App Store นะครับนี่เนาะ อันนี้เลยนะครับก็กดเข้าไปนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เนาะ สโตร์ไทยของเรานะครับก็จะเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับก็จะมีแอปมีเกมมีนู่นนี่นั่นให้เราโหลดกันนะครับทีนี้ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ครับที่เป็นรูปคนตรงนี้นะฮะก็กดติ๊กเข้าไปเลยนะครับมันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับให้เรากดตรงนี้นะตรงที่มันเป็นชื่อของเราแล้วก็เป็นอีเมลนะครับก็กดเข้าไปนะครับผมอ่ามันก็จะเปลี่ยนมาเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับผมทีนี้เนี่ยให้เรามาตรงที่ประเทศแล้วก็ภูมิภาคนะครับก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมนี่อ่าทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนประเทศหรือว่าภูมิภาคที่เราจะเปลี่ยนไปนะครับสมมุติว่าแอปของคุณหรือว่าเกมของคุณไปอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งคุณก็เปลี่ยนไปเป็นประเทศนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนไปเป็นของเกาหลีกันละกันนะครับก็กดเข้ามาที่เปลี่ยนประเทศหรือว่าภูมิภาคนะครับทีนี้ให้เราเลื่อนครับผมหาเป็นสาธารณรัฐเกาหลีนะครับทางนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเอาเองนะว่าใครจะเปลี่ยนเป็นของประเทศอะไรเนาะเจอแล้วครับเรียบร้อยสาธารณรัฐเกาหลีก็กดเข้าไปนี่ครับผมอ่ามันก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้นะครับให้เราทำการกดยินยอมนะครับก็กดยินยอมไปเลยแล้วก็ยินยอมอีกทีหนึ่งนะอ่ามันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับนี่ครับมาเป็นหน้านี้ทีนี้ให้เรามากดตรงปุ่มนี้นะครับตรงนี้เลยนะนี่ครับกดลงไปอ่าแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราเลื่อนหน่อยนิดนึงนะครับเลื่อนหน้าจอมานะครับก็จะเห็นตรงนี้ครับว่ามันจะให้เราใส่เอ่อแบบพวกที่อยู่อะไรพวกนี้นะครับก็ใส่ใส่ไปใส่แบบภาษามั่วๆไปเลยอ่ะมากดเปลี่ยนนะครับตรงนี้ผมก็จะใส่ไปแบบมั่วๆแบบนี้เลยนะโอเค เนี่ยครับใส่ไปก่อนนะครับผมประมาณนี้นะฮะอันนี้เขาจะให้เลือกในส่วนของจังหวัดนะครับก็กดไปมั่วๆไปเลยนะครับส่วนอันนี้จะเป็นการใส่รหัสไปรษณีย์นะครับก็ของเกาหลีเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าหลักด้วยกันนะครับก็กดใส่ไปนะฮะแบบมั่วๆเหมือนกันนะครับนี่เรียบร้อยส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบอร์มือถือนะครับก็ใส่ไปเนาะมั่วๆครับศูนย์ แปด แปด เก้า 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 ศูนย์ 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 ศูนย์อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับในกรณีที่เราเปลี่ยนเป็นประเทศอื่นๆนะครับก็รหัสไปรษณีย์เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะบางประเทศจะมีสี่หลักบางประเทศมีห้าหลักหรือบางประเทศอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จริงๆเรามั่วแล้วมันไม่ได้นะครับก็ให้เราไปใส่ตรงเอ่อ Google นะครับเสิร์ชหาดูว่ารหัสไปรษณีย์ของประเทศนั้นๆเนี่ยมันเป็นรหัสอะไร นะครับ ในกรณีของเกาหลีเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า หลักนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ผิดเนี่ยนะฮะ มันจะขึ้นมาเป็นแดงๆแบบนี้อ่ะสมมุติผมใส่ผิดนะ อันนี้คือ หก หลักนี่เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือผิดนะครับ ดังนั้นก็ให้เราลดลงนะครับ แบบนี้อ่าห้าหลักแล้วก็กดอีกทีนึง มันก็จะทำการเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับปุ๊บอ่าตัวสโตร์ของเรานะ ตอนนี้จากสโตร์ไทยจะกลายมาเป็นสโตร์เกาหลีแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะโหลดเกมต่างๆ หรือว่าแอปต่างๆ ได้อย่างเมามันเลยนะครับผม อืม ทีนี้ก็หลังจากที่เราโหลดเกมนั้นๆ หรือว่าแอปนั้นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนไปเป็นสโตร์ไทยกลับคืนยังไงนะครับ ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะ กดเข้ามาที่ตรงรูปคนตรงนี้นะครับผม อ่า ก็กดไปเลยนี่แล้วก็เลือกตรง เอ่อ ชื่อแล้วก็อีเมลเหมือนเดิมครับ กดไปเลือกชึบนี่ฮะ รอให้มันเปลี่ยนสักครู่ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะ ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ นี่ มันจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือภาษาเนี่ย มันจะเป็นภาษาเกาหลีนะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า จะสังเกตเห็นว่า ณ ตอนนี้ภาษาทั้งหมดจะเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย เราจะทำยังไง เราอ่านไม่ออกนะครับ ก็เลือกไม่ได้เลยว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนถูกป่ะนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราเลือกประเทศใดประเทศหนึ่งไปก่อนนะครับ อ่า สมมติผมกดเลือกอันนี้นะครับ หาประเทศอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย อย่างเช่นอันนี้ฮะ พอเราเปลี่ยนมาเห็นไหม มันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ พวกคำอะไรพวกนี้นะครับ ก็โอเค ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ เพื่อที่จะยืนยันอีกทีนึงก่อนนะครับ ก็กดไป นี่ ชึบ อ่า แล้วก็กดยืนยันอีกทีนึงนะ นี่ ก็กดไปเลยนะครับ อืม รอให้มันเปลี่ยนหน้านะครับ หลังจากที่มันเปลี่ยนหน้ามาเป็นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เรากดกลับออกตรงนี้นะครับ กดกลับออกไปเลย นี่ กลับออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ จะสังเกตเห็นว่าณตอนนี้ตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป นี่ครับผม แล้วก็เลือกเลยครับ Thailand อยู่ไหนเลื่อนหาเลยฮะ นี่ครับผม อ่า ตัวทีก็จะอยู่ล่างๆหน่อยเนาะ นี่ไง เจอแล้วครับ Thailand นี่นะฮะ นี่คือ Thailand เนาะ ก็กดติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ด้านบน แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ ตกลงยินยอม เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็รอให้มันเปลี่ยนหน้ามากลับมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เอ่อถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรเครดิตเดบิตอะไรก็กดเลือกเอานะครับ หรือว่าจะมีในส่วนของ True Money Wallet อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เลือกเอานะ ในส่วนนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นไม่มีนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ที่อยู่ต่างๆลงไป ทีนี้ก็ใส่เลยนะครับ เราอยู่ตรงไหนล่ะ เราอยู่ เอ่อ พื้นที่ไหนนะครับ แล้วก็ใส่ใส่ไปนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยอยู่ลาดพร้าวเนาะ ผมก็ใส่ไปเลยครับ ลาดพร้าว อ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็อ่ะ กทมนะครับ ใส่ไปเถอะนะครับ กรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วแต่นะ มันไม่ได้บังคับว่าเราจำเป็นจะต้องใส่ที่อยู่แบบจริงๆหรือไม่นะครับผม ก็แค่ให้เราใส่ไปแค่นั้นแหละนะครับผม อ่า โอเค อ่า เมืองนะครับ เออ ใส่ไปขำๆนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ใส่รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ อ่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็มั่วๆเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์เก้าเก้ แปด แปด เก้า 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 นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่โคตรดีนะครับ ถ้ามี ถ้าได้จริงๆคงจะดีมากนะเบอร์นี้นะครับอ่ะหลังจากที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนเนาะนะครับ ผมกดตกลงไปนะครับ นี่ชึบอ่าโอเค เรียบร้อย มันก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับผม อ่าโอเคนะตอนนี้ตัวเอ่อสโตร์ของเรานะครับ ก็จะกลับมาเป็นสโตร์ไทยเหมือนเดิมแล้วเรียบร้อยแล้วนี่นะครับแล้วก็ทำการโหลดเกมโหลดแอปอะไรต่างๆ จากสโตร์ไทยได้เหมือนเดิมปกติทั่วไปนะครับ แค่นั้นนะฮะเออคลิปนี้ก็ผมเอามาฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ทำแล้วเอ้ยไม่ได้หรืออะไรยังไง หรือไม่เข้าใจตรงไหน สามารถสอบถามได้เม้นต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมตอบได้ผมก็จะตอบเนาะนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปกันละกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ไปละคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับ